โอเคครับ คลิปนี้เราก็จะมาตามล่าคุกกี้รสแคมบูเล่กันต่อกันอ่าแต่ว่าวันนี้ผมจะทำการจัดเต็มนะครับทุกคนดูเพชรนะครับ มี ห้าแสนกว่า มันน่าจะได้ สิบ ดาวเว้ย แต่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะหมดเท่าไหร่ เดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็แคมบูเล่เป็นตัวที่เปิดออกค่อนข้างจะยากมาก ดังนั้นหลายคนน่าจะอยากรู้ว่าเราจะหมดเท่าไหร่ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูกันเลยอ่า ตอนนี้ผมเปิดไปหลายดีมากแล้วแม่งโคตรเกลือเลย บางดีหมดไป สองแสน เพิ่งจะได้แค่ สี่ห้า ดาวเองมั้ง โอ้โห อาการหนักนะครับ อันนี้เปิดจากพิมพ์ตัดฟรีไปนิดหนึ่ง ได้มาหนึ่งดาว วันนี้ผมอยากให้มันหมดไม่เกิน สองแสน เพชร ไม่รู้ว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับ มา ลุยกันดีกว่า โอ้โห ไปครับ คือตัวนี้ทำไมถึงต้องสุ่ม มันไม่ได้เป็น meta arena เว้ย แต่ว่ามันนะเป็น meta ในการตีบอสเทวทูตนะครับ แล้วก็สำคัญคือ damage หลักขาดไม่ได้ <laughs> มาแล้วหนึ่งตัว ไอดีหลักโคตรเกลือเลย เปิดสี่ห้าไอดีมันเกลือหมดอะ ขอหน่อยเถอะ อย่างน้อยให้เศษมันมานะครับ แล้วก็ระหว่างทางเนี่ยผมอยากได้พวกดาวตัวตีบอสเทวทูตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยลลี่ทวิสลี่หรือจะเป็นพวกอ่าลูกอมมิ้นหรือตัวที่มันยังดาวไม่ตันเนี่ยมาให้หมดเลย Ancient Legend เราเอาหมดนะครับ มา งบห้าแสนกว่ามันน่าจะได้นะ ครั้งก่อนเปิดเออมาวะ <laughs> ครั้งก่อนเปิดตามล่าตัว น่าจะลูกอมมิ้นมั้งครับ หมดไปประมาณ สามแสนกว่าได้มา สิบ ดาว ก็ถือว่าหนักเอาการเหมือนกันนะครับ โอ้ย แต่วันนี้ออกดีเหมือนกันนี่ว่า ออกเรื่อยๆเลยนะครับ อืม คือทุกคนต้องเปลี่ยนทีมนะ สำหรับบอสเอมอะมันข้อจำกัดเยอะนะครับ ทีมทำยากมาก ท็อปปิ้งก็ทำยาก รวมไปถึง อ่า เวลาเราปิดไม้ปุ๊บอะเวลาเปิดบอสเลยว่าต่อไป damage มันจะขุนไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นบอสเทวทูตเนี่ยข้อดีมันมีเยอะกว่านะครับ คือแต้มมันสูงกว่ามาก แล้วก็ โอ้โห ได้เฉยเลยสองตัว แล้วก็สามารถเร่งแต้มในอ่าเลเวลต่อไปได้ดังนั้นแต้มจะหายไม่ค่อยเยอะ อ่าเดี๋ยวเราจะขยับไปทีละดาวนะครับ ตอนนี้หมดไป ห้าแสนสามหมื่น ขึ้นสามดาว ก็ตีไปประมาณ สามหมื่น เพชรใช่ไหม เราเริ่มที่ ห้าแสนหกหมื่น ใช่ไหมครับ อ่าโอเค ไปกันต่อเลย นักกล้าม หลายคนสิบดาวนี่หมดกันเท่าไหร่ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ผมว่ามีคนสิบดาวไว้แหละในช่องเนี้ย อยากรู้ว่าเราจะเท่าไหร่ โอลิฟนะครับ อย่างกาก โอเค แลกเศษครบทุกตัวแล้ว ไปเลย อื้อหือ หลังๆเริ่มเกลือว่ะ เอ๊ะ แต่ตัวมันมานะ ทำเป็นเล่นไป จะขึ้นสี่ดาวแล้วหรือเปล่าไม่หนึ่งตัวนะครับผมอยากหมดแบบน้อยๆอ่ะเออดองเพชรไว้แล้วไม่อยากจะใช้เท่าไหร่นะครับแต่ทีมมันคือ damage สูงโคตรๆตอนนี้เราอยู่ที่สี่ดาวแล้วหมดไปประมาณ สี่ห้าหมื่นเฮ้ยถือว่าดวงดีอยู่นะเออไอดีอื่นคือไม่ขนาดนี้นะครับ เอ้ย ไปต่อกัน แสงจันทร์มาอีกสามเศษแต่ว่าตัว Legend Ancient ไม่ค่อยออกเลยว่ะวันนี้ออกแต่ตัวมันลินเซอร์นะครับหนึ่งเศษลินเซอร์กากมากไม่จำเป็นต้องหาอ่ามาอีกหนึ่งตัว โอ้ ทุกคนดูแคปไว้แล้วดูนะครับแต่ขอแคปก่อนโอ้แม่งโคตรโกงอ่ะ โอ้โห แคปไว้ดูเป็นตำนานนะครับราชินีมาสองตัวติดเศษมาอีกสามแคมบูเล่มาอีกสองทุกคนโคตรโหด โคตรโหดโคตรตึงวันนี้ดวงดีว่ะโอ้โห ขึ้นห้าดาวโดยการที่เราหมดไปประมาณ หกเจ็ดหมื่น ประมาณนั้นเองนะครับไม่น่าเกินนี้โคตรเอาเรื่องและก็ราชินีของเราเนี่ย อัพดาวเฉยเลย <laughs> คือตอนนี้ราชินีเป็น meta ที่โกงที่สุดอ่า เนื่องจากว่าไอดีเนี้ยผมเล่นเป็นไอดีตัวแรใช่ไหมเราอาจจะเน้นไปที่ตีบอสก่อนเดี๋ยวดาวเนี่ยเราค่อยอัพเพราะว่าอันนี้หายากนะครับเดี๋ยวรอแคมบูเล่เป็นสิบดาวเราจะได้มีไออันเนี้ยอัพเป็นสิบดาวเออเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนละกันนะครับราชินีใช้แค่เจ็ดดาวก็น่าจะพอได้อ้าวแป๊บหนึ่ง หมดไปประมาณ หกเจ็ดหมื่นเราขึ้นห้าดาวได้แล้วนะครับโอ้โห แก้ตัวขึ้นในวันนี้เดี๋ยวเก็บเพชรไล่เปิดต่อไอดีอื่นดีกว่านะครับดวงดี โคตรตึงโคตรตึง โอ้โห มาว่ะ มันขึ้นมันขึ้นดาวใช่ไหมทุกคนอ่าตอนนี้เราหมดไป เอ่อเท่าไหร่วะ น่าจะ เจ็ดแปดหมื่นนะคร่าวๆเนี่ยเราขึ้นหกดาวถือว่าดวงดีนะเว้ยเจ็ดแปดหมื่นหกดาวผมมองว่าใช้ได้นะครับเหลือแค่ไม่กี่ก้าวเพราะว่าพอขึ้นดาวลุงปุ๊บเศษมันก็จะกลับมาน้อยนะครับไม่เยอะเท่าไหร่ อ่าเราขยับไปด้วยกัน เบ็ดเสร็จถ้าไม่เกิน สองแสนนี่คือ perfect มากนะครับสำหรับคุกกี้สิบดาวหนึ่งตัวเนี่ยดวงคุณต้องโคตรดี อีกแค่ตัวเดียวจะขึ้นเป็นเจ็ดดาวแล้ว เศษออกรัว ทับทิมนะครับ ไปต่อกัน โอ้ย มาหน่อยมาหน่อยเอ้ยแคมูเล่มึงรักผมวะ <laughs> มารักอะไรกันวันนี้วะตอนนี้หมดไปเกือบจะหนึ่งแสนเพชรแล้วนะครับเพราะว่าเราเริ่มเปิดห้าแสนหกนะอุ้ย ดีกว่าที่คิดว่าวันนี้ ดีกว่าที่คิดมากๆนะครับไม่คิดว่าจะดวงดีเอ้ยทับทีมมาบ่อยว่ะ นี่มันตู้ทับทิมหรือเปล่าโอ้ ตึงเกินโกชีตนะครับทุกคนโกชีตมาเฉยอย่างเอา เหมือนเป็นการอัปเกรดดาวไปในตัวด้วยนะครับถึงบอกไงว่าการดองเพชรเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญมากเพราะว่ามันช่วยให้เราวางแผนแล้วก็เปิดคุกกี้ได้ถูกตัวนะครับ อาขาดอีกสองเศษใช่ไหมเราจะขึ้นเป็นไม่เจ็ดก็แปดดาวจำไม่ได้ ไม่หนึ่งตัวไอ้แคมบูเล่ หมดไปประมาณแสนกว่าแล้วนะครับ อู้แต่ว่าอันนี้ไม่พอ เออเดี๋ยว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 คงจะพอนะครับพอเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย เปิดไปเรื่อยเดี๋ยวมันจะพอเองตอนนี้เราได้เป็นแปดดาวดังนั้นต้องใช้อีกประมาณ หกเจ็ด ตัวเออหกเจ็ดตัวคร่าวๆแล้วก็รวมเศษในอนาคตนะครับน่าจะขึ้นเป็นสิบดาวได้นะตอนนี้เราแตะเป็นแปดดาวแล้วเสียงรถว่ะ น่าจะหมดประมาณแสนกว่าได้นะ อืมอย่าเยอะกว่านี้เลยโอ้ย ไม่สองตัวไม่รู้ว่าขึ้นเก้าดาวยังกดอัพไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้โอ้ยว่าเก้าดาวสิบดาวมาแน่นอนเลยว่ะวันนี้แม่งมันวันของผมมาเฉย โอ้ย มีเพชรมันดีอย่างงี้ตัวนี้ซ้ำอ่ะ น่าจะแสนกว่าได้นะครับ อีกสิบรอบก็จะเปิดไปแสนแปดใช่ไหม แสนเจ็ดแสนแปดอือฮึ Black Pearl มาหนึ่งเศษ แต่ว่า epic ไม่ค่อยออกเนี่ยเราจะไม่มีเศษแดงในการเปิดตามล่ามันนะครับ เปิดเปิดดาวมัน โอ้ยหลังๆไม่ออกว่ะเฮ้ยมาหน่อยดิ มาหน่อยอย่าให้บนแคมบูเล่แคมบูเล่ข้าวลาย อ่าดูซิว่าอัพได้ยังขาดอีกยี่สิบนะครับ ถึงจะขึ้นต่อได้โอ้ไอดีนี้ เฮ้ย อ๋ออันนี้ cutscene ใหม่เป็นเจ้าลินเซอร์นะครับหืมเปิดได้จากตู้ปกติตัวนี้มันโอ้โหเฉยๆมาก skill เล่นยากมากครับเป็นการเก็บ stack แล้วก็ทำ damage อารมณ์จะคล้ายๆกับเจ้าคุกกี้อาหัวหอมเกรด rare แต่ผมมองว่าเล่นยากกว่ามากเลยเล่นยากกับทีมทั่วๆไปนะครับ มัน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 ขึ้นยังวะโอ้แพ็คขึ้นมานะครับ ยังครับแค่นิดเดียว น่าจะเก้าดาวแล้วแหละตอนนี้ เพราะเศษมันก็มาเอ้ยราชินีเมื่อกี้ราชินีมาสามเศษเอ้ยหลังๆไม่ออกเลยว่ะหมดไปน่าจะหลักสองแสนเพชรได้นะครับสองแสนกว่านี่แหละผมมองว่า พอรับได้ไม่น่าเกลียดเกินแต่ถ้ามากกว่านี้ก็เจ็บจี๊ดนะครับ โอ้โห เสร็จ หลังๆมันโคตรเกลือ <laughs> โอ้ย หลังๆนี่เกลือใช้ได้เลย มาครับ ดูกันว่าเก้าดาวหรือยัง เก้าดาวแล้วนะครับ เก้าดาวแล้ว แต่ว่าต้องไปเก็บเศษอันนี้เพิ่มนะจากโหมดต่างๆ แกลเลอรี่นู่นนี่นั่นนะครับ เดี๋ยวผม ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่า ใช้เยอะนะ โอ้ใช้เยอะมากนะครับ แต่ว่าเรามีให้แลกอยู่ อันนี้แลกรอเลยละกัน โอ้ย ไม่พอว่ะ อ่ะ ไปต่อเลย เอาให้มันสิบดาวนะครับ ถ้าสิบดาวมันก็จะน่าจะพอเห็นนะครับ อืม ไม่แน่ใจว่าสิบดาวยัง แต่น่าจะใกล้เคียงเนอะ น่าจะใกล้เคียงอีกสักหน่อยละกันนะครับ มังกรว่ะ อันนี้น่าจะหมดไปสองแสนแล้วใช่ไหม สองแสนกว่านะครับ ห้าแสนหก สี่แสนหก สามแสนหก หมดไปประมาณสองแสนแล้ว สองแสนนิดๆนะครับ เอาให้เหลือ สามแสนห้าละกัน สิบดาวผมมองว่าขึ้นได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้มีกล่องเปิดเศษเหลือๆเลย อาจจะไม่ต้องสุ่มเพิ่มแล้ว เพราะว่ามันเปลือง เออ โอ้โห แต่ไม่ออกว่ะ <laughs> เท่าไหร่แล้ว เจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ขาดอีกเป็นร้อยเลย น่าจะอีกหลายวันตอนนี้มันใช้ ห้าสิบ เศษ เท่ากับว่าเราเปิดได้แค่สองตัวเนี่ย เราจะขึ้นเป็นสิบดาวนะครับ คือเปิดอีกแค่ได้ตัวมาแน่ๆสองตัวคือเป็นสิบดาวงั้นเอาให้ให้สุดเลยละกันนะครับ โอ้โห มาว่ะ โกชีตก็มาแล้ว ราชินีก็มาแล้ว พ่อดักไม่มาได้อย่างไร โอ้โห ตึงเกิน วันนี้ Ancient Legend ออกแบบพอสมควรนะครับ เศษมาว่ะ อีกสองตัวมาหน่อย ไล่แหลก เผลอๆแค่ตัวเดียวก็ได้แล้วมั้งครับ นี่เป็นร้อยสิบแล้วใช่ไหม ร้อยสิบประมาณสองตัว ตีไปว่าสองตัวได้แน่นอน โอ้ย ลูกพรุนตันแล้ว ลูกพรุนตันแล้ว อืม มันดีจริงๆ แต่ว่าซ้ำนะครับ เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเปิดให้เหลือสามแสนแล้วกัน เลขจะได้กลมๆ แล้วเราก็คิดไปเลยว่าหมดไปประมาณสองแสนห้าเนอะ สองแสนห้า สองแสนหกนะครับ คร่าวๆประมาณนั้น อุ้ยหลังๆแม่งไม่ออกเลยว่ะ โอ้โห บทจะเงียบมึงเงียบยาวเลย เดี๋ยว เดี๋ยวไปส่งของแลกของรางวัลก่อนดิ เฮ้ยทำไมมึงเงียบจังวะ เงียบกันหน้าด้านๆเลยนะ โอ้โห บทจะมามารัว หมด ผมว่ามันน่าจะมีการล็อกเรทเอาไว้แหละ ยังไงนะครับ เร็วช้าเนี่ยต้องมีแตะสองแสนทุกคนเนี่ย ยกเว้นคุณแม่งจะเป็นเทพเจ้ามาจากไหนไม่รู้นะครับ อาจจะหมดน้อยหน่อย แต่ว่า สิบดาว จริงๆ ถ้าเราเก็บไอเศษ ชิ้นส่วนที่เป็นสีแดงได้เนี่ย มันจะขึ้นเป็นเก้าดาวได้แล้วแน่ๆครับ คำนวณจะไม่ยาก ตอนนี้คำนวณยากนิดนึง อ่ะเดี๋ยวรีดวงแป๊บหนึ่งนะครับ เอาให้มันสุดดีไหมอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว ร้อยห้าสิบนะครับ อีกนิดเดียว เออ น่าจะขึ้นสิบดาวได้พอดีเลย ตอนแรกว่าจะไอ้นั่นครับ เออต้องแบบนี้ใช่ไหม สวยงามนะครับ อีกทีหนึ่ง เจ๋ง น่าจะสิบดาวแล้วนะครับทุกคน ผมเดาว่าน่าจะได้นะ ไม่รู้ขาดเกินหรือเปล่า โอ้ย ทุกคนสิบดาว แคมบูเล่สิบดาวนะครับ หมดไปเท่าไหร่วะ ก็ จากสามแสน อุ้ยไม่สิ จากห้าแสนหกเหลือสามแสนก็ตีไปว่า สองแสนกว่าๆนะครับ ใคร อยากจะเก็บตัวนี้แบบสิบดาวแบบผมนะครับ ทุกคนเตรียมไว้ประมาณสามแสนคือน่าจะได้ แต่ถ้าต่ำกว่านี้อาจจะยากหน่อย ขนาดนี้เราก็ค่อนข้างจะดวงดีนะครับ ถ้าเทียบกับอ่าหลายๆคนเนี่ยเราก็ถือว่าวันนี้เรทออกพอใช้ได้นะ และที่สำคัญคือมันก็ได้ Ancient Legend ในระหว่างทางนะครับ หลังจากนี้ผมมองว่าผมจะต้องเก็บเพชรยาวๆและไม่งั้นไม่ไหวว่ะ เดี๋ยวต้องเนี่ยทำทวิสลี่อีกเยอะแยะไปหมดเลย น่าจะต้องอ่าเผื่องบเอาไว้นะครับ ก็วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับ ใครอยากจะเปิดผมแนะนำว่าอ่าที่ดองของไว้หลายๆแพทนะครับ แพทนี้มันควรเปิดเพราะว่ามันเป็น meta ตีบอสกิลอ่ะ คือมันขาดไม่ได้จริงๆนะครับ ขาดปุ๊บ damage ทีมคุณหล่นทันทีดังนั้นเปิดตามล่านะสำคัญมากอ่ะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ